มีผู้ดักบาผู้เดียวเลยติ
เออ มาผู้เดียว โอ้ย40 52คน เร็วเนาะสไลเร็วเนาะเอ้ยเร็วเนาะ <laughs> หาขึ้นเอง เพราะว่าตอนนี้เขา
เอ้า
ว่า
70แล้ว ว้าว หน้ากับมนมนเนาะ
มีคนแอบถ่ายอยู่ข้างหลังนะคะ เอาคัน แล้วยุบลงเติบแล้วถ้าเกิดว่าภาษาหาโอเคเนี่ยบนยุบเลย
ไปไม่อย่างวะนี่ โอ้ละมะพร้าวน้ำหอม
ยุบลงไหนล่ะ ทาอีก ฮัลโหลทามือละ2 เดือนจ้ะ
เมื่อสวยนี่พร้อมกันกินข้าวกับอย่างเนาะผู้บ่าวผู้บ่าว
FC เลย
เป็นไงบ้างทางนั้น ปู่เหี่ยววะ
คิดถึงโอเคอยู่
ปู่ฤาษีเสีย
โอเคจะปู่จ๋า ปู่สบายดีไหม แล้วก็พี่
นี่ไง <laughs> ยังคิดบ่ออกอยู่ สมองไม่ทำงานแล้ว
เออ กินยาแก้แพ้หลายกลายเป็นสมองมาทำงาน
แล้ว สมองเบลอร์ว่ะ
เออ
สมองว่าค่อยทำงานปานไหนเนาะแดดฮ้อนฮ้อนนะอยู่ทั้งที่นะทั้งบุญฮ้อนอยู่หวะ
แดนห้องกับกลางร่มจ้ะ
อยากให้เธอมากางร่มให้ฉัน
เบอร์
ไปไหน โอ้เพิ่นไปอันถ่ายละครนิดนึง
เราเลยไล่สดค่ะ ขอจ้ะ
เขาอยู่บ้านก็เลยไล่สดท่าเพิ่นไปถ่ายละคร
บ่ ได้อยู่บ้านอยู่เฮือน
กันอยู่เฮือนนั่น
เอาจ้ะ คือกันวะ
คือการ อยู่เฮือนคือภาษาลาวอยู่บ้านคือภาษาไทย สบายดีผู้สาวลาวคนงามสบายดีเด้อ
ถ้าอยู่คอกเลย โดยว่าซาน
<laughs>
นะถ้าอยู่คอก
ไอ้คนหล่อ
ถ้าอยู่คอกว่าจังได๋ ถ้าอยู่คอกว่าจังได๋
ไม่ใช่คอกหยัง
ก็โอ้ยน่ะคอกงัว คอกงัวคอกงัว
<laughs> คอกงัวหรือคอกแบ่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  โอ้ปิ้งแบ่แซ่บเลยเนาะ
คนบางคนเนี่ยอยู่หลังกล้องเนี่ยที่ซูมแต่ สิวเป็นโตเป็นโตเลยนะ
สิเป็นตัวเป็นตัว ตัวหยังตัวซิว
เดี๋ยวนะมีคนแอบถ่ายข้างหลังนะคะ
อย่าจ้องอ่ะแต่หน้าท้องอันลานไรเด้อ เห็นว่าแล้วก็ได้
พี่อยู่ไกลแล้วนะ เออมันปรับใกล้ปรับไกล ว่าซั่น บ่
โอ้100แล้ว ว้าว
142
ทายต่อนะ
มาแล้วนะ3,000 คน คน33
3,300,000 คน
เออ3,300,000
อ๋อเจ็บเลยโอ้
อะไร
โดนนิดเดียวเองในกระดาษเวอร์ ชอบการแสดงบท พี่ อ้ายน้องเมีย ก็ แสดงนะพี่ บทพี่อ้ายน้องเมีย
สอง
เบิ่ง
สาว
เบิ่งกันมือกล้องอยู่ข้างหลังบ่
สาว
อย่าลาบเด้อ ปูอย่าลาบเด้อ
เอายาแข็งมาละ สบายดี
สบายเดินน่ารัก
ยาแข็ง
นี่แค่ใส่
ไม่ไปสิ
เดี๋ยวแม่น
ไปแก้ว
แปล
สวัสดีค่ะน้องอย่าทานน้องสวยไหมคะ
แปล
ถ้าสวยนะ
ตื่นที่จะกินมากล้วยก็ได้ ไอ้เก๋ ไอ้เก๋ เบิ้งรับสนิทบอก เงินเหนียวไว้ทางไหนนะ เป็นนอกเงิน เสื้อเงินคักแน่จะได้เท่าทาน ไปทางไหนเนาะ เบิ้งนอนหลับสนิทเงินเนี่ยเสื้อทางไหน เสื่องคักขนาดนี้ เออเห็นแล้ว มันเป็นกำอะไร อ้าโธ่ ขี้ทีคักขี้ทีแน่เนาะ เงินก็เอามาโอมไว้ตอนนอนกับ สร้างบรุษเขาคอเด้เนาะ เบ้อเสื่องไว้อยู่นี่คิดว่าสิหาบ่เจอหวะ
โอเคครับ
เอาอีหลามาแต่ถึง มาถึง
มาแตะดนแล้วจ้ะ
โอ้มาพร้อมกันกับไอ้เก๋
แม่น
พี่น้องครับ น้องแขกกำลังมารอผัว ไทยที่ท่านกองยุสิพานไปธุระตอนนี้ผัวกำลังเข่ากล้อง เรื่องเงินปากผีอยู่ <laughs> มันเสียงเงินเมียไว้ในปากเรื่องนี้ มันเคยเห็นว่าตัวจริง <laughs> บ่เคยเห็นเฮ้ย
ใช่อยู่
เคยกัน
อืม
ไม่ <laughs> เคยคือกัน แสดงว่าเรื่องที่กำลังทายอยู่นี่เอาเรื่องจริงมาสร้างตัวนี้
เอาความจริงมาเว้า
เออความจริงมาบอก สิพานไปใส่ตัว
ว่าจะไป